มากล้องค่ะ
ถ่ายคลิป ฮะจะไม่เสียเงิน
จะเสียได้ยังไง
แหม น่ะน่ะก็หันทางนู้น เอาไปข้างนอกเดี๋ยวไปถ่ายข้างหลังให้น้องเดินไปข้างหลังดูไปซื้อไปข้างหลัง
นะ
ไปไปเดิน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 ไป
นี่พี่ชาตรงเดินถังขยะ
ภาษาไทยคันนี้เลยดิ
ขยะว่าง
แล้ว
พี่กระชาได้ไหมขอคลิปให้พี่เตหน่อยได้ไหมอะเตเตไปไลฟ์
อ๋อ
มันเกิด
นารูเตะ
ให้เราออกก่อนดีกว่าไหม
ก่อนได้ไปสีข้างหลัง
เราไม่อยากเป็น background
Happy Birthday เตนะครับผมนะเราก็ได้เจอกันบ่อยๆใน Five Live นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสำคัญมากเลยนะแล้วก็ขอให้ เป็นที่รักของแฟนๆรายการ Five Live ของแฟนคลับ ไปอย่างนี้ยาวๆเลยนะฮะนารูเตะจำได้
ไม่
ขอคลิปหน่อย ให้เรา
คิดไป
คนอะไรขอคลิปให้ตัวเอง
ก็ไม่มีใคร
ไม่มีใครขอให้เนาะ
เออ
ชาขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมแต่มันเยอะอะ
สิบสี่อันเหรอ
จริงจังจังหวัด
ไหวไหมหรือวันหลัง
สี่
เอามาให้ไว
ปากกาเนี่ย
ทำได้ทำให้ไวทำถ้าทำได้
ปากกา
สิบ
ทำให้
ให้
สี่อัน
ดีทำให้ไว
ล้านหนึ่ง
ยังหาได้คะแนนเดียวเอง
ก็ให้
ทำไมไม่ตอบให้ถูก
อืม มีไรไม่ซี
A B C
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
หกโมงหก
วันเสาร์ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
มีคนนึงให้แบบว่า
เส้นตรงไหนอ่ะ
หกโมงเย็นหกโมงเย็น
ตรงไหนก็ได้
ข้างหลังนะ
ได้ครับ
วันเสาร์ยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าไปกี่โมง
จำยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปกี่โมงยังไม่ได้ดูตาราง
วันเสาร์นี้เตะบอลหรือร้องเพลง
ทั้งสองอย่าง
ฮะ
พรุ่งนี้น่าจะรู้แล้วเนาะ
พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปวันรันทูไงใช่ไหม
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ แล้วพรุ่งนี้ไป
ใช่
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
กี่โมง
บ่ายสอง
โอ้ยบ่ายสองเลยเหรอเร็วจัง
บ่ายสองสนามใหญ่ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับน่าจะใช่แหละเขาต้องรันทรูสถานที่จริง
ไม่เซ็นไม่เซ็นไม่ค่อยเซ็นหลัง
อ๋อนานๆใช่ไหมนานๆนะ
ไม่ลบใช่ไหมเนี่ย
ไม่นานหรอกของเราแค่สองเพลงเอง
เดียว จริงเหรอ
สองเพลงปะวะ
ก็รอก่อนดิ
ทำไมไม่นานอ่ะ
อยากได้รอยยิ้มอ่ะ
น่าจะสามเพลง
สามเพลงโอเคไม่มีเต้นใช่ไหม
ไม่มีครับ เห็นไปซ้อมไหมล่ะ
เออก็น่าไม่เห็นนะเนาะ
เขาเลิกแล้วนี่
เออ
เออนะ
ซ้อมนะ
เออนี่ก็โหนี่ไปไกลไม่ต้องหามากไป
ขอโทษค่ะ พี่
นุกนิก
พี่อาจจะซ้อมที่บ้านอย่างเงี้ย
นุกนิกอย่ามาหนิง
ฮะ
ฮะ
อย่ามาหนิง
เกี่ยวอะไรกูเหมือนหนิงตรงไหน
เหมือนตรงที่อยู่ข้างๆเลยแหละ
หยิบ
อืม
หยิบออกมาหน่อยได้ไหม
แป๊บนึง
จะ
เดี๋ยวหัวพี่จะทาหัวขาดปะวะ
กำลังหามัน
ไม่ขาดใช่ไหม
นิ้งนิ้งหยิบใส่มือมาหน่อยดิ
อะไรหยิบอะไร
จะจะหยิบไอ้เนี่ยข้างในถุงอ่ะออกมาให้หมดหยิบออกมาให้หมดอ่ะ
หยิบไปไหน หยิบออกมาทำไม
หยิบจะให้เขาเซ็น
อ๋อนี่ไง
ไม่อีกอันนึง
อันนี้ยังไม่เซ็น
ก็ยังไม่ได้ให้เซ็นไง
อ๋อ
เอาที่เซ็นแล้วใส่ถุงไง
เอ๊ะ เดี๋ยวจอจอยังไง
ทำไมถึงเล่นธนู
อะไรนะ
ทำไมถึงเล่นธนู
เอาไว้ยิงนุกนิกใช่ไหม
ดีแล้วล่ะไม่ได้มีสมาธิ ก่อนครับ
เออค่ะเจอันฝากถามทำไมถึงเล่นธนู เมื่อยมือ
ไม่เขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไร เปล่า
ว้าว
Art
สำเนียง
สำเนียงเนาะ
จำเนียงเป๊ะเวอร์
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้งง
กายครับ ยังไม่ทราบเลยครับ ยังไม่ได้เปิดดูตารางงานตัวเอง
อ๋อ ไม่บอกเลย
ขอรูปหนึ่งหนึ่งสอง
น่าจะเช้าปะ
งานเขาเริ่มเป็นกี่โมง
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วแต่เขาแต่เขาต้องปั่นจักรยานก่อน
แต่เช้าอ่ะ
อ๋อ ไม่
บ้าปั่นจักรยานมาที่ปั่นจักรยาน
ไม่มีหรอก
อ๋อเหรอปั่นจักรยาน
มันยังไม่ปั่นวันที่สิบสอง น้องก็ทำอะไรร้องเพลงร้องเพลงกับเตะบอล
หน้าพระพักด้วยนี่ใช่ไหมโชว์หน้า
มีอยู่แล้ว
มีแล้ว
พระพัก มีไหม
ไม่ให้แบบยืนเอง
อ๋อ อ๋อให้พี่ โอ้ย
วางทิ้งไว้ตรงนั้นแหละพี่เหมียว
ไม่แล้วก็วางทิ้งไว้ตรงนั้น เขา
โอ้โห อ๋อมันยืนบนเก้าอี้ ฮะไปอ่านอะไรของเขาอะ
อ่านอะไรอ่ะ
ไม่อ่าน มันไม่ save เลย มันเขียนว่า saving แล้วมันก็
อ๋อ
อ๋อเมมเต็มหรือเปล่า
เมมเต็ม อ้าว
เป็นอย่างนี้
ได้
เดี๋ยวซื้อ
แหละ
ละได้ละ
ใหม่ได้ฝ่ามืออีก
ช้าเป็น
เอายื่น ยื่นเอง เร็ว ยื่นเอง
เขากลัวพี่สาวสาวทำอะไรเขาเปล่า
นู่นนะ น้องดุอ่ะน้องดุ ค่ะก็อยากเข้าเข้าไปเลยไม่ต้องถาม
เออใครจะถ่ายรูป
เออถ่ายรูปก็เข้าไปเลยไม่ต้องถาม ถามเดี๋ยวอดถามเดี๋ยวอด
ไม่ต้องถามโอเคขอโทษที่ถาม
ครับ
ค่ะวันวันอังคารโดนทุกวันเลยอ่ะ เกิดวันอังคารโดนทุกวันเลยอ่ะงั้นเธอต้องยิ้มทุกวันเปล่าแต่ของไม่ได้
คืออะไร อันนี้ของใครฮะ
ไม่ get เราก็ไม่ get เหมือนกัน
คือหมายถึงว่าวันอังคารโดนทุกวันเลย
เชื่อครึ่งๆแล้วกันนะ
ไม่เชื่อเลยดีกว่าสบายใจด้วย
อะไร วันอังคารอะไร
ฮะ
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ถ้าถ้าถ้าไม่เหมือนนิวเคลียร์ก็ไม่ต้องเชื่อหรอก
อ๋อ
แรง
อ๋อ
เราก็เกิดวันอังคาร
ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เออพี่กระชาบอกใช่
มันก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนแหละ
แรง
พี่ไทยระวังโดนหลอกนะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่นิวเคลียร์ อันนี้ปรมาณู
เอาพลมานู
พี่ชาไม่โดนหลอกใช่ไหม
หลอกใคร ใครหลอกอ่ะ
พี่อาชาไม่ใช่อารมณ์หรอกพี่อาชาเป็นคน
เคยเลยแฉกแฉก
อะไรนะสายแข็ง
เป็นคนนะ
เออยิ้มหกพัดยิ้มหกพัดน้ำหอมหกพัดเว้ย
สายแข็งสายแข็งพี่อาชาสายแข็ง
สายแข่งไงจริง
น้ำหอมยิ้มหกพัดหน่อยดิ
ยิ้มหกพันหน่อยดิ
เอามาพัดที่คาชาร้อน
ร้อน
เอาบีหกหนึ่งสองด้วย
โอ้โหมึง
เปิดพี่หกหนึ่งสองนี่ไง
ต้องเอาให้
เดย์ไลท์อย่างเงี้ยบีหก
เชิญค่ะ ของมันก็เชิญเลยค่ะ
เนี่ย
อย่าไปหลบหลังเร็วออกมา
เฮ้ย ใครก็ได้เอานี้ออกจากข้อแขนให้หน่อยดิ
น้องจอยยังไม่กลับใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่แปมยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
แม่จะเอาจี้ละสิ
แม่ ยังจี้ยังไม่ได้
แต่จี้เอาจี้น้องใช่ไหมเอาเหรอ
เออเชาเชายังได้ตั้งเดือนนึง
ได้แหละ
เดือนหน้า
อ๋อ
จี้อะไร
จี้นักนักสัตว์ อ๋อ
ไม่เอาอันนี้
ก็อันนี้แหละ
เอาเลย
อะไรอ่ะ เรื่องถ่ายค่ะ พามึงถ่ายได้ไหมอะพา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กล้องมึงถ่ายได้ไหม
ได้เข้าไปสิคะ
กล้องอีนี้
เข้าไปสิคะ
ฮะ
อ้วนไม่ได้
ให้พี่ทำหันไปทางเนี้ย
อ้วนได้ทุกเมื่อ
อ้วนแล้วใส่ไม่ได้
ได้
ซ่อมแล้วสุด
อ๋อทางนี้แหละ
รอ
พี่อยู่ที่นี่ไหมอ่ะ
เอาไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม พี่นุ้ยอยู่พี่นุ้ย
นี่ไง
พี่นุ้ยมือสั่นเนาะ
เฮ้ยไม่ตื่นเต้นสิ
อ่ะ ไป ถ่ายด้วย
เรารู้ว่าจะเอาใส่ถุงหรือเปล่า
อ่ะได้หมดได้
ธรรมดาเหรอ
พี่ชา เค เอฟ ซี กินแล้วเหรอ
หมดไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยกล้องเนี้ย
หนึ่งสอง
กล้องนี้กล้องนี้
นะคะหนึ่งสอง
เข้าเร็ว เข้าเลยค่ะ
เข้ามาครับ
ไม่ถ่าย
เข้าไปค่ะ
เจอบ่อย
ปาก
เจอบ่อย
ลุกนี้ปาก
ว่าชุด
มันมือสั่นมาก
ว่าชดตรงไหนไม่ได้ประชด
ถ่ายกระแส
ก็เจอบ่อยจะถ่ายอะไร
เราไม่เคยเจอพี่ค่ะ
เหรอ
อืม
เอาไว้ไม่ค่อยได้เจอเดี๋ยวค่อยถ่าย
เราไม่ค่อยได้เจอเลย เราเจอพี่บ่อยเหรอ
ยุ่งทางหวี
ไม่เจอบ่อยอ่ะค่าก่อนเลยค่ะ
อ่ะพี่หนึ่งเข้า
เมื่อวานไปไหนนะ เมื่อวาน
อยู่ฝั่งนี้นะ
อย่างนี้นะ
เอาให้กูไปฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ก็ได้
สวยอยู่แล้วพี่
โอ้แหก เอามันออกดิ มึง save ก่อนมึง save ก่อน
อะไรเนี่ย
ฮัลโหล
ฝากถือก่อน
ไปไหนคะ
ขนมนะ
ขอบคุณครับ
ฝากถือก่อน
วัด
มีมีมีจดหมายด้วยนะอันนี้จดหมาย
พี่คะไปไหนต่อคะ
นะถามอีกแล้วถามอีกแล้วถามอีกแล้ว
ค่ะ
ถามไม่ถามใหม่ดิไม่ได้ยิน
โอ้
ไม่ได้ยิน
เรา
ไม่ได้ยิน
พี่คะไปไหนต่อคะ
ไม่บอก
ค่ะรบกวนขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
เออ คือแบบ วันนี้พี่
เราถือไว้เลยถือถือถือค้างไว้เลย
ไม่ได้มันต้อง save ก่อน
ขอที่มันเกิดโบนัส
ค่ะ
วันนี้เย็นนะ
เออเย็นเย็นเย็น วันนี้สนุกไหมครับพี่
ตั้ง
ไม่เราอยากไปนั่งตรงนั้นน่ะ
save ด้วย save
อะไรนะ
อยากไปนั่งตรงนั้นมันเลื่อนสนุกไหม
วะ กดอันนี้
นี่
อันนี้กับปริศนาสายฟ้าแลบไหนสนุกกว่ากัน
มันเจ็บป่ะเหรอ
save แล้ว นี่เอาไว้จิ้มเป็นด้วย
เมื่อไหร่พี่กระชาจะได้ไปออกสิบสองราศีอ่ะสิบสองราศี
ให้ครบเหรอ
เจ็บด้วย
พี่ราศีอะไรนะ
จ้ะ
พี่ราศีอะไรนะ
ศพ
ขอเวลาตกปลา
กดเลยครับ Happy Birthday โบนัสนะตั้งใจเรียนนะครับ ถ้าทำงานก็ตั้งใจทำงานนะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ Happy Birthday
ไปละเราไปเรียนมาด้วย
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาดูตารางงาน
อยากรู้ จอยขอ
เดี๋ยวทำไมเนี่ย
ก็ไม่เห็นอ่ะ จอยแบ่งครึ่งหน่อยนะ
ได้เลยไหมถามจอยได้เลยไหมยัง
ได้ไม่ได้จี้ปล้น ปล้นไม่ได้จี้
ไม่รู้จัก
ได้ได้ได้เดือนหน้าปะ
อ้นเดอะสตาร์ อ๋อถ้าพี่เอียดใช่อ้นเดอะดาว
ใช่
เสียง
ก็คนที่ข้างๆเขาบอกว่าใช่อะ
ใช่ก็อ้นเดอะสตาร์ไงทำไมเหรอ อ้นกรกฎ
อืมอ้น
อ๋อเหรอ
ก็เดอะดาวเขาประกวดเดอะดาว อ้าวไม่ใช่คืออะไรไม่ใช่หมายความว่าไง
ทำไมคนข้าง
ไม่ใช่
คนข้างๆเขาบอกว่า
เอกช่องเจ็ดที่ไหนแล้วเดอะสตาร์
ไม่ใช่
ข้างเขาบอก
เอาเจอตัวเองอย่าเถียงที่
อ้นเดอะสตาร์เก้า
ใช่ก็คนข้างๆที่เขามาดูอะเขาบอก
ได้ที่
ใช่ก็แฟนคลับเขานั่งคุยกับแฟนคลับ นู่น นี่ติ่งนี่ติ่ง
อ้นและพี่พงษ์
ไม่ใช่
ผู้มาลี
ไม่ใช่
อ้นกรกฎตุ่นแก้ว เถียง
ใช่ใช่เพราะข้างๆเขาบอกขอโทษขอโทษ
อืม มาเหมือนกัน
อะไรนะ
ชุดนี้แนวแนวนะ เขาแบบเขาดู
สัมภาษณ์เลยพี่จอย นายเอ็นนายเอ็น เออ นายเอ็นไงนายเอ็น
พี่จอยสวัสดีค่ะ ถามพี่จอยงานนี้เจอกันเปล่า
งานไหน เอ้ยงานที่พี่แก่นจัดอ่ะ เออมี เอาเอาเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ถามเรื่องงานนี้กับชีนี่
อ๋อ
หมายถึง เออทำไม ทำไม
เป็นเซเลบคนดัง แต่ได้ยินแบบนี้ป่ะ
คืออยากได้รูปเป็ดเป่าอ่ะได้ไหมอ่ะ
คะ
เดี๋ยวนะเสื้อผ้านี่
ถ้าจะกรุณาก็อย่าถ่ายเห็นขา
ครึ่งตัวครึ่งตัวค่ะครึ่งตัว
ครึ่งล่าง
อ่ะยิ้ม
สุดแล้ว
หลบรถหน่อยนะคะ เอาระวังรถ ออกไหมนะ
บ๊ายบาย
จอกันจอย
เขาลาเขาลาเออเขาไม่ได้ลาเราเลยอ่ะ
ไม่ทำไม่ปล่อยให้ไปนะ
ทำไมล่ะ
ออกไม่ได้นะ
ขอมือเธอหน่อย
ขอกำลังใจคืนนี้ดึก
ลองร้องเพลงจอยดิร้องเพลงจอยดิ
ถอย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 
เออดอนดอน ดอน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 ดิดอนดอน
จอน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 